เมื่อทุกกิจกรรมของชีวิตคนส่วนใหญ่มีรถยนต์เป็นปัจจัยหลัก ไม่ว่าจะไปทำงาน ส่งลูกไปโรงเรียน หรือไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ดังนั้นยิ่งในแต่ละวันเรามีกิจกรรมในชีวิตมาก ยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่คุณไม่คาดคิด เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่อาจทำให้คุณต้องพักรักษาตัว ขาดรายได้จากการทำงานไป และอาจจะกระทบถึงเงินค่างวด ผ่อนจ่ายรถยนต์ของคุณในแต่ละเดือน ประกันอุบัติเหตุ สบายใจ พี เอ ฟอร์ คาร์ ช่วยให้คุณหมดกังวลกับค่างวดรถ เพราะคุ้มครองอุบัติเหตุทุกกรณี ที่ทำให้คุณต้องพักรักษาตัวระยะยาว เราชดเชยผลประโยชน์รายเดือน เพื่อชำระค่างวดรถยนต์ ให้กับธนาคารแทนคุณ นานสูงสุด สาม เดือนต่ออุบัติเหตุ ทั้งยังชดเชยเงินก้อน กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุกกรณี สูงสุด หนึ่งแสน บาท เจ็บเมื่อไหร่ก็หยุดพักอย่างอุ่นใจ หมดกังวล เรื่องค่างวดรถยนต์ ด้วยผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาล เมื่อต้องพักรักษาตัวระยะยาว สบายใจ พี เอ ฟอร์ คาร์ คุ้มครองคุณทั้งค่ารักษาพยาบาล และเงินชดเชย หากประสบอุบัติเหตุ และจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยใน ตั้งแต่หนึ่งคืนขึ้นไป สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็จะได้รับเงินชดเชยรายวัน ตามจำนวนวันที่รักษาตัวในโรงพยาบาล และชดเชยรายได้รายเดือน เพื่อเป็นค่างวดผ่อนรถ ให้คุณหมดกังวล เมื่อต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานาน และที่สำคัญไม่ต้องสำรองจ่าย กรณีเข้ารับการรักษา เข้ารักษาพยาบาลได้สูงสุด ตามวงเงินที่กำหนดในโรงพยาบาล ในเครือข่ายของธนชาตประกันภัย นอกจากนี้เรายังมีข้อแนะนำในการซื้อประกันภัยผ่านธนาคารที่ลูกค้าควรทราบ หากสนใจ สบายใจ พี เอ ฟอร์ คาร์ สามารถสอบถามได้จากเจ้าหน้าที่สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ หรือสอบถามได้จากช่องทางต่างๆของธนาคาร
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น